สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เกษตรกรมือใหม่นะคะเขากำลังเก็บขี้เหล็กอยู่นะคะคุณผู้ชมเป็นรั้วขี้เหล็กของคุณยายนะคะ ส่วนของแหม่มจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ อยู่ด้านนู้นเลย ของแหม่มยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ
เนี่ยอย่างนี้ก็เก็บขี้เหล็ก อย่างนี้เลยครับ
ใช่ค่ะที่แดงๆนะคะพี่นะคะ ได้ค่ะ ได้เลยเอาใส่ถังนะคะพี่นัท
อยากกำไว้ก่อนค่ะ
<laughs> ทำไมคะอยากได้เยอะๆโอ้ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเอาไปหมด
ใช่แล
ทีนี้เราก็เอายอดนี้เลย
้ว ใช่ค่ะได้เลย เอายอดเพฉลาดนะคะพี่นัท พี่นัทระวังหนอนบุ้งนะ
มันเลย
เยอะปะ
น่าชอบเก็บแบบนี้
อืม
ที่อ่อนมาก
โอ้ยพี่นัทเอาอ่อนมากก็ไม่โอเคนะยายบอกว่ามันจะเละไป
ก็นี่
ต้องเอาเพฉลาดอันนี้ไม่เอา ใช่ ได้หมด เก็บทุกยอดเลยค่ะ อย่างที่เคยแจ้งคุณผู้ชมไปคลิปก่อนๆนะคะว่าถ้าเราไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวหนอนก็มาเก็บของเราหมดนะคะ
เราก็จะอดกินอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่แล้วเราก็เสียประโยชน์ในการใช้งาน
ไปอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะโอเคแต่ยายก็คงไม่เอาอันนี้แก่ไปนะว่าตรงนี้โอเค นี่พี่ก็ได้แบบกำมือหนึ่งแล้วนะคะ พี่น่าสังเกตไหมคะว่า ตอนหน้าฝนกับหน้า
เทียบดู
โอ้โหอ่ะใส่เลย ใส่ถังไป นี่นะคะคุณผู้ชม ถังที่แหม่มเตรียมไว้สำหรับการเก็บขี้เหล็กนะคะ ให้พี่นัทเก็บไปเลยเต็มที่ นี่นะคะรั้วขี้เหล็กของคุณยายเนี่ยเขาจะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ยาวมาก
โหได้เยอะ
ได้เยอะแล้วค่ะระวังคันมะเขือนะคะ
อืม
ใช่เอามาเลยค่ะ
ข้างล่างก็มี
ทั้งหมดเลย ไปได้อยู่ ตอนนี้จะเป็นช่วงยามเย็นแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราไม่อยากเก็บกลางวันแดดจะร้อนนะคะ
ความจริงขี้เหล็กต้องเก็บเวลา
พี่นะจำได้ไหมคะ ตอนนั้นที่แบบตัดเขาจนโกรนอะ เนี่ยแล้วเขาก็งอกมาใหม่เห็นไหม แล้วเขาก็จะเป็นแบบระเบียบเรียบร้อย คือยาวเท่าๆกันเห็นไหมคะ เกิดจากการที่แบบตัดแต่งกิ่งเขานะตอนนั้นน่ะ
คือไม่ใช่เหรอครับ
ตัดแต่งกิ่งเขา
พี่นะเป็นคนตัดนะฮะ
ไม่ใช่ มันเป็นคนตัดค่ะตอนนั้นน่ะ อ่ะใส่ถังค่ะ นี่นะคะ ได้อีก1กรัมแล้วนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ทั้งแถบได้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นขี้เหล็กจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วพี่นัทเขาก็ไปเก็บอีกฝั่งนึงนะคะ เก็บให้แบบหมดเลยนะคะ พี่นัทอย่าให้เล็ดลอดนะ อย่าให้เล็ดลอด แล้วคุณยายก็จะเป็นแผนกรูด <laughs> ยายเป็นแผนกรูดใบขี้เหล็ก แล้วแบบก็ต้องไปล้าง ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวให้แม่เป็นคนเคี่ยว ก็คือขั้นตอนของการแกงขี้เหล็กนี้มีหลายขั้นตอนมากๆเลย นะคะ นี่คือรั้วขี้เหล็กบ้านของคุณยายนะคะ คุณผู้ชม ไอเดียที่ได้จากการปลูกขี้เหล็กนะคะทำรั้วเนี่ยแหม่มก็ได้มาจากบ้านของคุณยายนะคะ ส่วนของแหม่มนัทก็ปลูกเอาไว้ฝั่งด้านนู้นยังเป็นเล็กๆอยู่ส่วนฝั่งเนี้ยค่ะ เราทานได้แล้วเพราะว่าเราปลูกมาปีหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ใช่หน้าฝนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บฝั่งนี้ด้วยดีกว่า น้องจะได้แตกยอด เดี๋ยวเราจะมาเก็บฝั่งนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ส่วนของแหม่มนะคะ แหม่มนัท พี่นัทพอหรือยังคะ มาเอามากำหนึ่งค่ะ ไว้ตรงนี้ค่ะ พี่นัทกำหนึ่งค่ะ นี่นะคะ พี่นัทส่งมาให้แหม่มแล้วค่ะ คุณผู้ชม ได้1กำ แหม่มซื้อถังมาไว้สำหรับเก็บผักโดยเฉพาะเลยนะคะ เหนื่อยยังคะ
ยังครับ
<laughs> เพลินเหรอ เพลินใช่ไหมคะ แบบเหมือนเราอยากเก็บให้มันหมดอะเนาะ อยากเก็บแบบทุกยอดแบบไม่ให้เล็ดลอดสายตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปเก็บสวนเราด้วยค่ะ <laughs> อยู่ใกล้ๆตรงนี้พี่มองไม่เห็น ตรงเนี้ยจะไม่ค่อยสวย เพราะว่าเขาจะโดนมดนะคะ ตรงนี้ที่จะไม่ค่อยสวย เพราะว่าเขาจะโดนมดค่ะ